เล่นเช้าตรู่เลย จริงๆเมื่อคืนก็จะเล่นด้วยแต่ว่า เราง่วงก่อนก็เลยนอนก่อนนะ เช้านี้ก็เลยมาเล่นเลย ตื่นมาแล้วเล่นเลย หมาปลุกด้วยซ้ำนะเนี่ย กันเตียง เอ้ย กันจังได้เนาะ ซื้อของ เราต้องกดอัดก่อนที่จะเริ่มเกมนะ เสียงมันจะไม่หายแบบ นี่ เกมนี้ก็มีเสียงเลย ปกติเกมแรกเราจะไม่ค่อยมีเสียง ถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่น ไปเหลืองเลยอ่ะ อันนี้คืออันเหลืองอยู่นู่น อันนี้ก็ต้องเขียว แดง โอ้สองตัวเลยเหรอ แล้วที่ก็ อุ้ย เราอยากได้แท่งสติ๊กอ่ะ แป๊บนึง เพิ่งรีบ ไหน หายไปไหน มันตกหรือยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มา งั้นเรากัดเตียงเลยกัน ปล่อยเพื่อนเล่นไปก่อน ของเยอะแท้ ไปเก็บเพชรแล้วกัน แป๊บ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  อยู่ไหน อยู่นู่น ไปไหนแดง นายมาแล้ว ใครอยู่ด้านล่าง เพื่อนเราเหรอ ตาม เดี๋ยวเราไปเขียวเลย มันไปเขียว เอ้า เต็งร่วง เราควรทำยังไง คือเขียวมันก็จะไปบุกเราอะ ย้อนก่อนนะ ป้องกันเตียงก่อนแล้วกัน แดงชิกออก เมื่อกี้เขียวอยู่ไหนอะ ฮะ คือ มันแค่มาเก็บเพชรเหรอ เพื่อความมั่นใจ นู่นตาเราไม่ดี มันอยู่นู่นใช่ไหม อ๋อ ฟ้าเพื่อนเรา สมองไปแล้วตั้งแต่เช้าเลย ขนาดตื่นมาทุกคนต้องสมองลื่นไหลสดใส ทำไมเรา มองสีสลับกันแถมเราเลือกไม่ถูก การตัดสินใจเป็นศูนย์ มา เรามาบวกกันดีกว่า กดให้โดน อียา อุยยา ไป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  ดีไม่ได้เจอตึงมากนะ ไม่งั้นคือเราก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว เราขอคิ้วก่อน ไหน อุ๊ย เตียงเขียว ทุบง่ายแท้ เอา ทุบง่ายแต่ทุบไม่โดนก็จบนะ เฮา เอา เอา ติดตกใต้อ๋อคือตรวจจับหมดอายุแล้วโอเคโอเค เราจะ นู่นอยู่นู่น2ตัวคิวเรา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  คิวเรา นี่3คิวสุดท้ายของเราเล่นต่อเล่นต่อ เมื่อกี้ใครโยนไม้ ค้าง เกมยังไม่เริ่มอุ๊ย อุ๊ยหูแมวเธอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงขอถามก่อนแต่งตัวแบบเนี้ย ต้องระวังนะเนี่ย ลองกระโดดสิ เราจะเช็คว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงนะคนนี้ผู้หญิง นี่เจอหูแมวด้วยเธอควรเปลี่ยนหน้าตานะหน้าตานี้มันดูทำให้เธอดูเหมือนผู้ชายได้ เพราะว่าของทุกอย่างที่นายใช้เอ้ยที่เธอใช้ผู้ชายก็สามารถใช้ได้เข้าใจไหมถ้าเธออยากเป็น น่ะเห็นไหม ทำ <laughs> ไมหน้าตาเหมือนกันเลย ถ้าเกิดเธออยากดูเป็นผู้หญิงมากกว่านี้เธอต้องเปลี่ยนหน้าตาให้ดูดี ไม่อันนี้ก็ดูดีแล้วแต่หมายถึงแบบว่าให้มันดูออกว่ามันเป็นผู้หญิงอันนี้มันเดาว่าเป็นผู้ชายได้เข้าใจไหม เธอชื่อ อุ้ยเธอเป็นยูทูบเบอร์หรอ อ่านว่าอะไรอะลินฮาหรอไม่ใช่ เมื่อวานเราจำได้ว่ามันมีโกคิวประมาณ200กว่าอัน300ด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เราเข้ามาใช่ไหม โกคิวเหลือแค่แบบ60กว่าอันอะ ซึ่ง ตอนเรากดเข้าล็อบบี้เราก็กลัวว่าเอ้ยมือเรากดไปโดนแล้วมันหายไปหรือเปล่า หรือน้องเจ้าของไอดีเขาเล่น แล้วก็ไปใช้ มีคนทำติงปลอมตรงนั้นด้วยใช่ไหมไม่ใช่เรามั่ว อย่า โห อยู่ได้อ่ะอย่า อุ้ย ตก ขอโทษนะเพื่อน เราอยู่นี่ก่อนแล้วกัน เราลื่นตกอะนู่น3ตัวบนหัวเราเลยคนละทีมด้วยเพื่อน หนีเพื่อนหนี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  มันตามเดี๋ยว หาวิธีช่วยก่อนนะ มันลอยขึ้นไปแล้วเพื่อนมันน่าจะลงมาซ้ำนะ ซ้ำเราไหม เพื่อนเราขอโทษที่เราไม่สามารถช่วยอะไรได้ถ้าเราต่อขึ้นไปเราก็กลัวเราเพลิดตกอีกกลัวลื่นตกอีกแหละ2-1ต้องไหวสุดยอดมากเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านล่าง ซึ่งเกมไวมากเมื่อกี้ตอนที่เราเตียงแตกใช่ไหม เตียง3ทีมไม่เตียงแดงกับเขียวยังไม่แตกเลย มาเดี๋ยวเราจะไปเหลืองกัน ซื้อของ ไม่น่าจะเป็นต้องไปแล้วแดงทุบเตียงไปแล้วนะ อย่างน้อยเราต้องทำตัวให้มีประโยชน์ต่อทีมไม่ใช่เป็นลมเหมือนตอนแรกนะ เก็บไปก่อน โอ๊ยเดี๋ยวติด ลุยใครตายอันดับแย่อยู่นะ8 บวก 3 8 แล้ว 9 10 11 11มีแดงอยู่กลางแต่เรายัง ไม่สู้ มาเอาเงินซื้อของก่อนนะน้ำเค้กเกาะเลย โอเค ทำไมเหลืองเช็คออกไวจัง ตอนนี้ใครตายอันดับ4เราไล่ฟาร์มไปก่อน เอ้าแดงเช็คออก นู่นนู่น มันตกตายเหรอ โอ้โหแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ดี โอเคดีมากเพื่อน สุดยอดเพื่อนที่ดีมา เราก็ปล่อยเพื่อนกันนะขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยเรากัน เราจะไปเขียว Green What's up อย่าตาย ตีให้โดน ตีให้โดน ตีไม่โดน กว่าจะได้คิว มีเพื่อนอยู่นี่เราโดนรัดแล้วนะ โอ้ใครรัดเตียงเขียว มา ระเบิดระเบิดไม่จำเป็น ซึ่ง อู้ว้าว เอานี่ เฮ้ย มีหยังขอคิวฟ้าก่อนดูเลือดมัน เอ้ย หลายรอบแล้วนะเหลืองที่จะบวกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น ของำแอปเปิลทองก่อนงำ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 มานายอยู่จังใส สองสองล็อกแรกล็อกแรก มาเอาแตก กลัวอย่างเดียวในเหลืองตัวเนี้ยคือมองไม่เห็น เฮ้ยเอ้ยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า กินเพลิงเอ้ย กินแอปเปิลทองไม่ได้เหรอ ใครตายอันดับ9นู่นเพื่อนเราอยู่นู่นเหลือง ซื้อของซื้อของ มันเกาะทองเราเลยสู้ไม่ได้ สู้มันเพื่อน เอาเพลิดเพลิดเพลิดอีกแล้ว ไป เอะอะเอะอะตกนะ เอ้าเอ้า สุดยอดตกตาย พอจะมีโอกาสไหมให้เราไม่ตกตาย เกมเดิม กับอะไรดี ลุยเลยแล้วกัน เขาลุยกันหมดแล้วเหลือแค่เราเนี่ย เหลือง yellow ว้าว เพื่อนเราได้ทุบกรีนไปเรียบร้อยแล้ว นู่น ฟ้าเพื่อนเรา เดินตามทางเพื่อนดีกว่าเนาะ อย่าไปหาต่อเอา นิดนึงนิดนึง เมื่อกี้มันพลาดแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าพลาดหนึ่งครั้งเราจะไม่ทำเลยใช่ไหมล่ะ ซื้ออะไรดี ใครตายอันดับ10ไว้ก่อนนะ เราจะไปเอาเตียง เฮ้ย ในเวลาเตียงแตกยิ่งนี้ ขอจัดของก่อนนะ ที่กระตก2อัน พอไหว ลุย ระเบิดก่อน ระเบิด ลุย มีแดง เพราะเมื่อกี้มันเห็นแดงหนึ่งตัวอยู่ เย่ ฮะ วับหุ่นหรือยังไง ในด้านหลังมันทำอะไรอ่ะ ก็งงว่ามันวืบวับวืบวับอะไรคือมันเล่นบันได เหลือแดง2ตัว อยู่นู่น โอ้ เพื่อนหนีเหรอ หนีทำไม อ๋อ มันขี่เมฆใช่ไหม เป็นเราเราก็น่ากลัวอยู่ แต่มันก็หนีเราเหมือนกันนะเพื่อน เพื่อนไม่จำเป็นต้องหนี ตามมาเลย เอ้ย ตีไม่โดน หันมาสู้ซีพี่วิ่งไปไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบลื่นตก ย่อเพื่อความปลอดภัย 3 2 1 ตุ้ม ไม่ตายได้ไง ตุ้ม เอา ไปไหนต่อเรา ตุ้ม ตุ้ม เริ่มตก เอาปลาอะไรเนี่ย ปิดทางไว้ก่อนไม่ต้องไปไหน นู อะไรนะเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น ไม่ค่อยจะโดน ตาย อยู่ไหนอีกเมื่อกี้ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนอะ นู่น นู่นนี่นั่น เพื่อน นายทำอะไรกันอยู่หรือ เอา ต่อบอกไม่ติด เอา น่ากลัวชะมัดเลย ต่อขึ้นไปก่อนประหยัด เหลือแค่หนึ่งตัว กับเพื่อนเรา3คน ฮ่า กิจกรรมยามว่างคือการเดินตก ใครทำแบบเราได้บ้าง <laughs> มันหายไปไหนละ แดง <coughs> อยู่ไหน ฮะ อ๋อ นึกว่าเป็นเพื่อนกันซะละ นี่เพื่อนที่ถูกต้อง ต้องช่วยกันค่ะ ลืมดูดาวอีกแล้ว ได้เท่าไหร่ไม่รู้เลย เล่นไปกี่เกมก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวรอดูคลิปว่าได้กี่ดาวนะ รวมๆเลยแล้วกัน มัวแต่ดูอันดับไม่ดูดาวได้2คิวเมื่อกี้จำแม่นๆ แต่ดาวไม่ได้ดู ซื้อของก่อน เพื่อนนายยืนทำไมเนี่ย ทำอะไรอ่ะ โอ้ ทั้งทีม ทำไมพวกคุณนิ่งอย่างนี้ ไป โอ้ย <laughs> ของเราก็ครบ อ่ะ ซื้ออีกหน่อย ไม่ ซื้อที่กระจก 2อัน 3อัน บล็อกที่เหลือบล็อก แล้วก็ ลูกไฟกับ อันนี้ แล้วก็ลูกไฟ ไปกัน ไปสีอะไรดี ฟ้าถูกข้างกันเราก็ไปเหลือง อ่ะ เหลืองที่ไหน อ๋อ เราเป็นเหลือง ฟ้าถูกฆ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปฟ้าได้นี่เมื่อกี้ โอ้โห กันยังนะ ดูดิ ก้อนเบลเลอร์ เอ๊ะ มันกำลังสู้กับเขียวนี้ตึงเทหลาย มันทุบจากด้านบนได้เดี๋ยวก่อน เขียวจะตายแล้วสู้แดงสู้เขียวเดี๋ยวเราทุบเตียงเอง เล็งก่อนนะเฮ้ย ได้ใครน่ะ ฮะไม่เห็น ทุบผิด อย่าทุบตี เอาเลื่อนตกอีกแล้วแมปนี้ โคตรซึ้งใจ ลื่นตกที่เดิม กระโดดอี โอ้ my god เตียงแตก ขออนุญาตซื้อเพิ่มดูดิ เพื่อน ทำไมจังหวะนั้นนายไม่รีบทุบมาเดี๋ยวเราทุบให้เมื่อกี้เราพลาดแค่ครั้งเดียว โอ้ยเลื่อนตกอีกละ เอาเขียวตัวแรกเลย เราว่าไม่ไหว เอาเลยเขียวทุบเอ้ยเราไปบินไปหาเขียวดีกว่าเนาะบินไปหาเขียวโอ้โห ไม่มีโอกาสนั้นแล้วล่ะ ใครได้อันดับ10เราจะไม่ขึ้นไปนะ ต่อไปหาเขียวดีกว่า อยู่นี่ไม่รอดหรอกเขียวมัน ตึงเกินปุยเอา อยู่ไหนก็ไม่น่ารอดบล็อกหรือแค่นี้ต้องต่ออย่างประหยัด ตรงไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปตรงเกาะเพชรเขียว คิดว่าจะถึงไหม ทำไมเราไม่ซื้อที่มันเป็นไฟ อย่างเงี้ย โอ้ติดเรดาร์ด้วย กันก็หนา ไม่ใช่ว่ากันหนาแต่ไม่ได้กัน โอเค มาน้องสู้กัน แล้ว โอเคถือว่าเราได้อันดับดีแล้วนะ ตีแรงมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกินน้ำยาด้วยตีไปด้วย โอเคแล้ว51ดาวเราเล่นไปประมาณ3เกมใช่ไหมอู้51ดาวแล้ว เราตัดคลิปไปเมื่อวานเรายังไม่ได้ลบคลิปเลยมันน่าจะบันทึกได้ไม่นานนะ แบบนี้เราควรต้องกันหนาๆหลบไป เตียงอยู่ด้านหน้าแล้วมันแบบเล็กใช่ไหมมันจะสามารถทุบได้ไว ซึ่งเรามี TNT เราต้องไปนะ ทำไมเรากันอย่างนี้ ไม่เข้าใจการแบบไม่คิด แล้วรู้สึกขัดใจ ซื้อของ โอเคลุย ต่อบล็อก What are you doing? Stop stop ไอ้ก็ตีไม่โดน ไม่ไหวแล้ว auto click หลบไปเพื่อน <laughs> เพื่อนช่วยเราบอกหลบไป มันไม่ตาย มันมีอยู่ไม่มีเนี่ย ระเบิดไปก่อนแล้วกันหรือมันลอยขึ้นมา อยู่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปเขียว เหลืองมาเหลืองมาคิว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  โอ้สองตัวว้าว ตีแรงจังเลย อ้า <laughs> TNT เสียใจคิวสองคิวนั้นเราไม่ได้ นี่ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องหนีด้วยตัวเนี้ย เอาตีไม่โดน เอ้ยเริ่มหัวร้อนแล้วนะ มาพี่ สู้ไม่ได้ก็ลงไปนรกซะไปลงไปลงไปกระตกกระตกกระตก มัน ไว้ก่อน ลอยขึ้นฟ้าปะ กลัวมันได้ TNT แล้วมาก เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ด้านหน้าอ๋อไม่มีไม่มี อ๋อใช้มือทุบอีกเอ้ยมือตี อึดจังเลย โอ้ยตีอย่างแรงสองตัว ถ้าจะไม่รอด วิ่ง เขียวเช็คออกว้าวเราได้ค่า1 คิว วิ่งไปซื้อของ เราจะไม่ได้หนีแล้วก็ไม่เชิงหนีอุ้ยใครตายนับเก้าโอ้ไม่อ๋อชูเยอะเหลือง <laughs> นึกว่าเพื่อนตายถ้าเพื่อนตายก็จะรู้สึกผิด ตัวนี้ไม่ค่อยกลัว เฮ้ยเดินทะลุปะเฮ้ย โอ้ย เดินอย่างนี้ก็กลัวดิ ตีไม่โดนอ่ะ เดินเข้าไปในบล็อกได้ไง โอ้ตอนแรกไม่เท่าไหร่นะ เจอเข้าไปอย่างกับผี เอา มันฆ่าตัวตาย เพื่อนดับดีแล้วก็ฆ่าตัวตายเลย อ๋อเหลือฟ้านี่หว่า กลัว เอ้า ตก ไม่ตก ไม่ไหวได้การแล้วมั้ง เอ้ย วาร์ปหุ่นหรือเปล่า ด้านล่าง โอ้ย ต่อไวมากเลย อุ้ย แต่ละคนเหมือนกับโปรแท้ เราว่าเรามีเกาะอะไร กินน้ำยาก็ไม่ค่อยชอบนะเพื่อน ตีไม่โดน ตีไม่โดน สู้มัน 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 กระโดดหมุน ตี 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 ตีนุ่มมอง ตี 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 ไปไหน เอา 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 โอ้เจ็บใจอย่างนี้มันจะตายละ52 ดาว ไม่แพ้ก็โอเคแรงไม่ลดก็โอเค แต่ตาย ตกตาย ไม่โอเค นี่น่าจะเกมสุดท้ายก่อน เดี๋ยวหยุดไว้แล้วก็เดี๋ยวไปลบคลิปแล้วเดี๋ยวก็มาเล่นต่อ กลัวเล่นๆอยู่แล้วเกมมันตัดจบ โอ้ เขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมเราเหมือนเริ่มช้าสุดเลย ควรต้องจัดกระเป๋าใหม่นะมันกดไปโดนแล้วมันทำให้เรา เฮ้ย ทำไมโปรไฟล์คุ้นๆเขียว เขียวมาแล้ว ไม่มีโอกาสให้เราได้จัดเลยเหรอ นายกล้ามาอยู่ไหม เราเป็นเพื่อนกันก็ได้ลงมาลงมาลงมา ไปไหน ทำไมไม่อยู่นี่ เชื่อไหม ทั้งเกมเนี่ย วิ่งตามตัวนี้ทั้งเกม ไม่ต้องแล้วล่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ไปแดง อู้เตียง เอา เขียว เจ้าทำกันได้ลง แป๊บนึงอย่าเพิ่งตีเราตกนะ มาไหม เอาไปของ เอาไป เขียวไม่มา ไปไล่ฆ่ากันเถอะปะ เชื่อไหมเดี๋ยวสักพักเตียงจะแตกละ แต่เราไม่มีที่กระตก เอาอะไรออก ไม่รู้แต่เดินไปฐานก่อนก็แล้วกัน กลับบ้านก่อน ฟ้าตาย เขียวอยู่นู่นใช่ไหม ไม่ใช่ ไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้แดง โอ้เขียวก็มา มามามาเอาเขียวก่อน นี่ ตี อุ้ยเพื่อนได้คิว ไปไหนตีไม่โดนตีไม่โดนมา สู้กันในนี้แหละเดี๋ยวก่อน ตี โอ้ สุดยอดเพื่อน หายตัวก่อน มีน้ำยาต้องกิน หรือเรากับแดง1-1กันเนี่ย วิ่งต่างคนต่างกินอีก เอ้า วิว ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในใต้โลกกันไปด้วยกันไปด้วยกันไหมเธอและไม่ต้องกลัว โอ้ว้าว เชื่อฉันและชีวิตเธอจะตกโลกตาย ไปเรื่อย มาเร็วมาเร็วแดง ช่วยตีเราเถอะเราเริ่มทรมานกับการขี่มังกรแล้ว นายเล่นกรอบเพชรอย่างนี้เอาเนาะ ตี Help me คิวเอ้ยคิว my dragon เอ้ย โอ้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 ตีเอ้ย เมื่อกี้มันเหลือเลือดกี่ เห็นไหมเมื่อกี้ เอ้าโดดพลาดอีก โอ้ยหันหัวดิมือมันเย็นมัน ตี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 มันจะตายแล้วตีโดนแค่นั้นแหละ